ปลาเกยครับ นี่ครับนี่ครับ
เกี่ยวเบ็ดปล่อยให้มัน มีที่กัดหน่อยนะครับ
นี่นะครับ
อย่างนี้ครับ พับแล้วก็เกี่ยว
นี่นะครับ ตีหมายครับบ๊อบไปบอกตีหมายเลยครับ ครับอยู่กลางทะเลอยู่นะครับ บ๊อบ
นี่ครับปั๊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 บ
ปลาไต่โดนปลาอีกตัวนะครับนั่งตกปลาครับนี่ครับ ไต่โดนปลาแล้วครับ โดนนะครับนี่ครับปลาเกยครับ นี่ครับ ปลาเกยครับ
โอ้
นี่ครับ ปลาเกยครับหันหน้ามา นี่ครับปลาเกยสวยๆครับ
เฮ้ย
โชว์ไปทิ้ง นี่นะครับความรู้สึกเป็นไงครับปลา
โอ้โหเด็ดเลยพี่น้อง
อืม
เด็ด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 
นี่นะครับ เจอกบบ้านสวนอีกแล้วนะครับบรรยากาศยามเย็นๆครับนี่ครับนั่งตกปลา กลางทะเลครับนี่ครับ นี่ครับ
อีกตัวแล้วอีกตัวแล้ว
ฉวย ฉวยแล้วนะครับนี่ครับ ตัวที่สองแต้มที่สองมาแล้วครับนี่ครับ
เข้าหิน เข้าหินมาออกแล้วออกแล้ว
งงเลยครับคันงงเลยครับ งงเลยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ แต้มที่สอง ครับกบบ้านสวนออกมา ตกปลาช่วงเย็นและหมานครับหมานครับแต้มที่สองมาแล้วครับ โชว์หนะครับแต้มที่สองครับ นี่นะครับอืมกบบ้านสวน ตกปลายามเย็นๆนี่ครับพระอาทิตย์จะตกลำตกดินครับนี่ครับ บรรยากาศสวยๆครับ นู่นครับเกาะช้างครับเกาะช้าง
เนี่ยมาแล้วแป๊บเดียว
นี่นะครับ กบบ้านสวน ออกมาตกปลานะครับ แต่ใช้เหยื่ออะไรครับ
เพียงครับเพียงซ้าย
ครับ
นี่ครับเพียงซ้ายครับ ต้องเปลี่ยนเหยื่อไหมครับเหยื่อละลายครับเหยื่อละลาย
นี่ครับแต้มที่สามครับเป็นปลาเก๋า สายดอกบัวครับ ปลาเก๋าปลาเก๋าครับ นี่ครับแต้มที่สาม นี่ครับบรรยากาศยามเย็นๆครับนั่งตกปลากลางทะเลนะครับ ช่วงเย็นๆทะเลเงียบครับนี่ครับ บรรยากาศท้องฟ้าทะเลยาม เย็นครับ ดูครับ เวลาทะเลเงียบ บรรยากาศท้องฟ้าก็สวยงาม นี่ครับ บรรยากาศ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เจ็บมือหมดเลยปั่นหักนะครับ ลอกไม่ <laughs> ไม่ทันไม่ทัน มันจะเข้าหินนะครับ
ครับปลาเก๋าลากเข้าหินแล้วครับนี่ครับงานเข้าครับ โอ้โห อยู่เลยครับ จะหลุดไหม ขันงงเลยครับ มาแล้วครับ แต้มที่สี่มาแล้วครับไต่กำลังปั่นงงเลยครับนี่ครับคันครับ นี่ครับ งงเลยครับคันครับ มาแล้วครับแต้มที่สี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ อ่า คลิปนี้ก็ กบบ้านสวนก็ต้องขอตัว เข้าบ้านก่อนนะครับคือว่า ก็จะมืดแล้วนะครับนี่ครับ นะครับ ที่สามครับ แต้มที่คันงงอันนั้นไม่ได้ตัวนะครับขาดนะครับ นี่ครับ เกินครับ นี่ครับปลาที่ผมออกไปมานี้วันนี้นะครับนี่ครับ ปลาเกยกับปลาสากครับ ไซส์สวยๆเลยนะครับ